โอ้ รถถังครับรถถัง ที่จริงก็ไม่เกี่ยวครับ แต่ต้องจัดการนะโอ้ยถ้าเขายิงโดนเรานี่เราแย่เลยนะเนี่ย เย้ ได้กระสุนด้วย Achievement Unlock นี่ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ พบกับผม KamataPlay แล้ววันนี้เราก็กลับมากับเกมสนุกๆอีกแล้วนะครับ ก็คือ Dustoff Heli Rescue นะครับ ซึ่งเราก็จะรับบทเป็นพลทหารขับเฮลิคอปเตอร์นะครับ แล้วคอยไปช่วยเหลือชาวบ้านหรือทหารที่อยู่ตามจุดที่อันตรายนะครับ ไงเรามาดูกันนะครับว่าจะเป็นไงนะครับ มีทั้งหมดให้เล่นหลายด่านมากเลยครับ งั้นเรามาเริ่มจากด่านที่ 1 เลยนะครับ โอเคนะครับ Right Field Rescue ครับ นะฮะก็คือทหาร 4 คนนะครับ หายตัวไปนะครับ เราต้องพยายาม รีบพากลับมาที่ฐานด่วนนะครับโอเค ปุ่ม button ก็คือง่ายๆนะครับ เรากดซ้ายขวาพร้อมกันนะครับ เพื่อจะขึ้นนะครับ และพอเราจะไปซ้ายหรือขวาเราก็กดไปซ้ายไปขวานะครับ เรามาดูนะครับว่า เห็นไหมครับ ถ้าเราเจอกลุ่มที่เขาอยากให้เราลงไปรับนะครับ เขาจะ ทิ้ง flare ไว้ แต่เวลาเราลงนะครับ เราต้องค่อยๆลงนะครับ เพราะถ้าลงแรงไปจะทำให้เฮลิคอปเตอร์นะครับ เสียหายได้นะครับ ค่อยๆกดครับ โอเค เราก็รับไปแล้วนะครับ 3 คนนะครับ คนหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค ค่อยๆลงนะครับ มารับแล้วนะครับ ไม่ต้องกลัว โอเค เสร็จนะครับ เราก็ต้องบินกลับไปส่งนะครับ คนที่เรารับนะครับ เพื่อให้มั่นใจนะครับว่าเขาอยู่ในโซนที่ปลอดภัยแล้วนะครับ โอเค เราจะค่อยๆลงกันนะครับ โอเคพลทหารลงได้ถึงแล้วครับ เราก็ผ่านมาด้วยนะครับ โอเคนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูด่านต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นยังไง Riverside นะครับ ก็คือทหาร 8 คนนะ หายตัวไปนะฮะ คราวนี้เราก็ต้องพยายามนะครับ ช่วยเหลือทหาร 8 คน แต่ที่สำคัญคือเฮลิคอปเตอร์ของเราตอนนี้บรรทุกได้แค่ 4 คน เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นการไป 2 รอบนะครับ โอเค งั้นเรามาลุยกันเลยนะครับ ท่าทางจะไม่ใช่ทางนี้นะครับ เราเจอ flare ที่1แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆหย่อนตัวลงนะครับ ตรงนี้มี2นายนะครับ อ้าว ขึ้นมา เห็นไหมครับ เราลงแรงไปนะครับ เฮลิคอปเตอร์ เกือบพัง โอเค อีก2คนตรงนี้นะครับ ค่อยๆลงนะครับ ปุ๊บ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 โอเค เราจะกลับไปส่ง4คนนี้ก่อนนะครับ กลับไปส่ง โอเค ถึงแล้วนะครับ ถึงที่ปลอดภัยแล้ว ไม่ต้องกลัว โอเค อ้าว พลทหาร ลงได้ โอเคนะครับ พอเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ต้องไปช่วยอีก4คนที่เหลือนะครับ ทางนู้นก็เพิ่งมีระเบิดไปนะฮะ ไฟยังลุกติดอยู่เลยนะครับ อู้อันนี้ยิงใส่เรานะครับ เราต้องคอยหลบนะครับ โอเคนะครับ อีก4คนที่เหลือยังปลอดภัยนะครับ โอเค เราจะลงจอดแล้วนะครับ ขึ้นมาหมดแล้วนะครับ เอ๊ะ อะไรอยู่บนต้นไม้ <laughs> เดี๋ยวก่อน รับได้ไหมฮะ ซุป เอา โอ้ย ชนต้นไม้นะครับ เราจะต้องเอาให้ได้ โอ้โห โอเคครับ เป็นเหมือนป้ายสักอย่างนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เราได้มันแล้วนะครับ อันนี้ก็มีอีกอันนะครับ แต่มันอยู่ใกล้กับปืนนะครับ โอเคครับ คราวนี้เราก็ไปส่ง ทหารอีก4คนก่อนนะครับ จะได้จบ mission นี้นะครับ โอเค ค่อยๆลงนะครับ เพราะตอนนี้ฮอก็เลือดหายไปเกือบครึ่งแล้วนะครับ มัวแต่เก็บป้ายนะครับ โอเคนายทหารถึงแล้ว อ๋อ นี่ครับ เราได้ป้ายมาชิ้นหนึ่งนะครับ แสดงว่ามันต้องมีป้ายซ่อนอยู่ทุกด่านเลยนะครับ โอเค งั้นเรามาลุยด่าน3กันต่อนะครับ คราวนี้นะครับ เราได้ Weapon Unlock มานะครับ เป็นปืน M2 แหม โอเคนะครับ มาถึงด่าน3แล้วนะครับ Stolen Cargo นะครับ ก็เหมือนกับว่า มีหน่วยหน่วยหนึ่งเขาขโมย กล่องลังใส่อุปกรณ์ทหารเราไปนะฮะ คราวนี้เราอาจจะต้องไปนำคืนมานะครับ โอเค แสดงว่าอย่างนี้เราขนได้แค่ครั้งละ1ลังนะครับ โอเค แล้วเราก็มีปืนแล้วด้วย นี่ โอเคนะครับ น่าจะเป็นลังแบบนี้นะครับงั้นเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าจะเอาขึ้นได้ไหม แล้วเราก็กลับไปส่งก่อนเลย โอ้ค่อยๆนะครับ รู้สึก ลังเป็นลูกตุ้ม โอเค ค่อยๆค่อยๆลง เรียบร้อยนะครับอันแรก งั้นเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าลังที่สองอยู่แถวไหน โจมตีด้วยครับอ๋อ เราไม่ได้กดยิงเองนะครับมันจะยิงให้นะครับ แต่เราต้องคอย ได้อะไรมาด้วยนะครับ เราจะ เอาอุปกรณ์นั้นก่อนแล้วเราค่อยเอาของดีกว่า อะไรเอ่ยโอ้ได้กระสุนเพิ่มนะครับโอเค งั้นเราก็เอาลังแล้วก็บิน ดู เหวี่ยงลังอย่างเมามันมากครับ อ๋อแสดงนะครับว่าปุ่มปืนนะครับจะยิงอัตโนมัตินะครับเราต้องคอยดูทางปืนนะครับเพื่อที่จะได้กะให้โดนในศัตรูของเรานะฮะโอเคนะครับคราวนี้นะครับสุดท้ายเราก็ต้องลงจอดเฮลิคอปเตอร์อย่างสมบูรณ์นะครับ โอเค เอาลังสินค้ากลับมาขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคนั้นเดี๋ยวจะลองกันอีกสักด่านหนึ่งนะครับคราวนี้ ด่านที่4นะครับ The Prison Camp นะครับก็คือทหารหายไปต้อง12คนนะแล้วเราก็ต้องไปพาตัวกลับมานะครับโอเค ก็ยังเหมือนเดิมนะครับบรรทุกได้ทีละ4คนนะครับแต่คราวนี้ต้องไปช่วยถึง12คน เราก็จะลุยกันเลยนะครับโอเค ตรงนี้มีให้เก็บ2อันนะครับแต่เราจะไปช่วยคนก่อนนะครับโอเคดูเหมือนกลุ่มแรกจะไม่มีศัตรูนะครับ อยู่กลางน้ำเลยนะครับ ค่อยๆจอดนะครับโอเค ที่จริงไม่ต้องจอดก็ได้นะครับทหารพวกนี้กระโดดขึ้นฮอให้เลยนะครับโอเค คราวนี้เราก็จะไปส่งกลุ่มแรกกันก่อนนะครับ ถึงแล้ว ค่อยๆลง ดูซิว่าจะกระโดดลงเองหรือเปล่านะครับ สงสัยไม่ยอมนะครับโอเค เรามาช่วย8คนที่เหลือครับแต่ก็คงต้องเป็น2เที่ยวนะครับ โอ้ตรงนู้นก็ระเบิดขึ้นนะครับโอ้โหควันเต็มเลยครับ โอ้ตรงนี้นะครับ เราต้องเห็นไหม เรียบร้อย โอเคเรามาช่วย4คนนะครับ ตรงนี้นะครับ โดดขึ้นมาเลย โอเค โอ้ แล้วก็หลังจากเล่นมา2ด่านนะครับผมรู้สึกว่าทุกครั้งนะครับที่เรากลับมาส่งคนนะครับ และเวลาเฮลิคอปเตอร์เราลงจอดที่ฐานนะครับมันเหมือนกับมันจะช่วยฮิวเราขึ้นมาให้เต็มครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับแล้วก็เติมกระสุนให้ด้วยนะครับ โอเค คราวนี้ก็เหลือ4คนสุดท้ายนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับกำลังรีบบินไป โอ้ รถถังครับรถถัง ที่จริงก็ไม่เกี่ยวครับแต่ต้องจัดการนะอุ้ยถ้าเขายิงโดนเรานี่เราแย่เลยเนี่ย เย้ ได้กระสุนด้วย Achievement Unlock นี่กระสุนหน่อยนะโอเค มีที่ยิงอยู่นะครับแต่เราจะยิงมันลำบากมาก โอ้จัดการเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวช่วยคนก่อนเอาขึ้นมา โอเคแล้วเราก็ไปเอา ที่ได้เมื่อกี้นะครับน่าจะคิวเลือดนะครับโอเค mission เรียบร้อยนะครับ เราก็จะกลับไปส่ง4คนสุดท้ายนะครับรถถังเสร็จตู ว้า โอเค ถึงค่ายแล้วนะครับทหารทุกคน เราจะลงจอดนะครับโอเคเรียบร้อย ด่านที่4 The Prison Camp ก็ผ่านมาแล้วนะครับ ยังไงนะครับวันนี้ก็จะขอรีไปเท่านี้นะครับถ้าชอบและอยากติดตามด่านต่อไปนะฮะอย่าลืมกดไลค์หรือ Subscribe นะครับยังไงวันนี้ต้องขอบคุณนะครับ